วันนี้ผมจะมาบอกคุณตรงๆเลยนะครับว่า ClickUp ไม่ได้ดีไปกว่าโปรแกรมอื่นสักเท่าไหร่หรอกครับ และโปรแกรมบริหารจัดการงานทั้งหมดเนี่ยมันเหมาะกับคุณจริงไหมนะฮะ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณทั้งหมดเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม Jao Kampon พักถ้อยนะฮะ ในคลิปนี้นะฮะก็จะแตกต่างกับคลิปอื่นๆที่ผมเคยทำมานะฮะ อาจจะเป็นคลิปแรกด้วยซ้ำครับที่ผมจะมาเปิดเผยทุกอย่างเลยว่าโปรแกรมบริหารจัดการงานตัวไหนถึงจะเหมาะกับคุณดี ต้องใช้อันไหน ต้องเปลี่ยนไหมหรืออะไรบ้างนะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณโชคดีมากๆครับที่ได้มาดูคลิปนี้นะฮะ ผมอยากให้คุณทำความเข้าใจกับตัวเองนะฮะ ได้รับรู้คำตอบจริงๆ และเมื่อคุณดูคลิปนี้จบนะฮะผมเชื่อว่าคลิปนี้จะมีคำตอบอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็น่าจะรับรู้ว่า ช่องของผมเนี่ย ก็สร้างมาเพื่อแบบสอนคนใช้ ClickUp นู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่าผมเองนะฮะในแต่ละครั้งนะครับผมก็รู้สึกว่าผมก็ได้มีการตั้งคำถามกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะฮะว่าทำไมทุกคนต้องมาใช้ ClickUp ด้วยล่ะทำไมผมหรือว่าคนจุดๆๆต้องมาใช้ ClickUp ด้วยล่ะใช่ไหมฮะเพราะความจริงแล้วมันมีโปรแกรมบริหารงานจัดการก็ค่อนข้างเยอะครับ แล้วแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งผมอาจจะไม่ได้บอกแบบครบถ้วนว่าเออโปรแกรมนี้มันดีข้อแตกต่างอะไรยังไงนะ แต่ผมจะให้ข้อมูลที่มันเป็นแบบ real ๆให้กับคุณทั้งหมดเลยนะ บางคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม ClickUp หรือ Notion อะไรก็แล้วแต่นะ ซื้อมาแล้วนะฮะหรือสมัครมาแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ บางคนนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ClickUp Notion Asana Monday อะไรพวกนี้ ซื้อมาแล้วนะฮะ set up มาให้สวยๆ ซื้อ template มีคนมาเซตให้จ้างอะไรเงี้ยแบบมืออาชีพมาทำอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้ก็มีฮะ อันนี้มันน่าเศร้ามากเลยนะครับเดี๋ยวข้อต่อไปนี่ก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเศร้าที่สุดเลยก็คือจ้างทีมมา set up ทุกอย่างพร้อมนะฮะ workflow พร้อมทำงานใช่ไหมครับ ใช้ไปสักพักสุดท้ายก็มาใช้โปรแกรมเดิมอยู่ดีฮะสุดท้ายนะครับปัญหาจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ที่เครื่องมือนะฮะผมก็ขออนุญาตยกตัวอย่างขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือคนที่ใช้เครื่องมือนั่นเองฮะเขาไม่ได้อินนะครับหรือว่าเขาไม่ได้เปิดใจมากพอนะฮะสองนะครับ ClickUp หรือ Notion เนี่ยเหมาะกับใครนะฮะแล้วก็ไม่เหมาะกับใครบ้างนะครับอืมใช่ไหมฮะเราก็อาจจะโยนบีบบังคับโปรแกรมพวกนี้ไปให้กับใครบางคนที่จริงๆแล้วในหน้างานของเขาเองอ่ะ ก็แทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ อืม สามนะครับก็คือเราจะเลือกเครื่องมืออะไรดีล่ะ เราจะเลือกตัวไหนดีถึงจะเหมาะกับเราเราจะอะไรดีไม่รู้ whatever ใช่ไหมฮะแค่มาเลือกมันก็เสียเวลาไปหมดแล้วแล้วมันก็มีเครื่องมือหลากหลายมากเลยใช่ไหมครับในตลาดเนี่ย ท็อปๆก็คงจะมีประมาณไม่เกิน สี่ห้า โปรแกรมหรอก นะในเกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการงานนะเดี๋ยวเราไปคุยกันทีละปัญหาเลยว่าปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะฮะผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันทีละอันทีละอันเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่อง ClickUp หรือ Notion อะไรก็ตามแต่เนี่ยผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าปัญหาจริงๆอ่ะที่คนเจอคืออะไรนะฮะคุณเคยเห็นไหมฮะหัวหน้างานบริษัทหรือทีมของคุณเนี่ย ซื้อโปรแกรมบางอย่างมาเนี่ย set up มาสวยงามมากเลย แล้วก็เหมือนในตอนแรกที่ผมเล่าไปเลย ซื้อมาแล้วสมัครมาแล้วจ้างคนมา set up นู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมก็ลืมใช้ครับ ลืมอัปเดต status เอ้ยบางคนในทีมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออผมต้องใช้ถึงขั้นไหนเออฟีเจอร์มันเยอะเหลือเกินนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะสุดท้ายนะครับผลลัพธ์ก็คือก็กลับไปใช้โปรแกรมเดิมอยู่ดีครับกลับกลายเป็นว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือไม่ดีฮะแต่มันอยู่ที่ว่าทีมหรือทุกคนนะครับไม่ได้อยากจะใช้โปรแกรมนี้จริงๆฮะอันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นปัญหาที่น่าเศร้าที่สุดเลยนะก็คือคือเรื่องของคนนี่แหละผมเองนะก็ได้มีประสบการณ์จากส่วนนี้มาค่อนข้างมากนะครับผมอ่ะมี solution วิธีแก้ให้คุณนะก็คือง่ายๆเลยครับประชุมกันครับจับเข่าคุยกันจริงๆว่าเออปัญหาหลายๆอย่างที่เราเจอมาเนี่ยเราจะลองมาใช้โปรแกรมนี้ดีไหมเพื่อให้มันเป็นจุดศูนย์กลางหรือว่าเป็นกระดูกสันหลังในการเชื่อมต่องานแต่ละงานให้มันเข้าด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็น Notion หรือ ClickUp หรือโปรแกรมอื่นๆอะไรก็ตามแต่เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับลองคุยกับทีมนะฮะหรือประชุมกับทีมหรือแม้กระทั่งคุณเป็นคนที่ทำงานคนเดียวเนี่ยลองถามตัวเองว่าถ้าสมมุติเรามีโปรแกรมกลางสำหรับการทำงานเนี่ยโปรแกรมนี้เราสามารถเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้กับมันมากน้อยขนาดไหนจริงๆปัญหานี้แก้ได้ด้วยการเปิดใจนั่นเองนะครับอ่ะไปดูปัญหาที่สองฮะฟีเจอร์มากเกินไปนั่นเองนะครับอย่าง ClickUp เนี่ยฟีเจอร์มากเกินไปก็คือมันก็เท่ากับงงฮะไม่รู้จะใช้อะไรก่อนต้องใช้ครบทุกอันไหมนะฮะมีครบทุกอย่างไหมใช่ไหมครับ list เอยอะไรต่างๆเอยเนาะคือมันมีไปได้หมดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับคือแค่เปิดมาของ ClickUp เนี่ยมันก็เยอะมากพอใช่ไหมครับถ้าสมมุติแบบไม่นับพวกนี้นะเนี่ยไอ้พวกข้างๆอะไรต่างๆนานาอะไรพวกนี้คือมันเยอะเต็มไปหมดครับถ้าสมมติเป็น ClickUp นะอันนี้คือข้อเสียของเขาเลยนะและถ้าสมมติมันเป็น Notion เนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเนี่ย Notion เขาจะเป็นอย่างนี้ครับก็โล่งๆ flow ๆครับผมก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะแต่ว่าจริงๆแล้ว Notion เนี่ยเป็นแอปที่ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็จดแล้วก็มีศักยภาพค่อนข้างสูงนะครับใช้ง่ายเลยครับมีภาษาไทย template ภาษาไทยอะไรค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำใช้ในโทรศัพท์ก็ง่ายนะ ClickUp ใช้ในโทรศัพท์ก็มึนๆหน่อยฮะแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีคนอาจจะไม่ต้องการฟีเจอร์เยอะครับแต่ว่าต้องการความเรียบง่ายแล้วก็ความเร็วมากกว่าเนาะเรื่องความชัดเจนเนี่ยมันมีทั้งสองโปรแกรมอยู่แล้วแหละนะฮะก็ประมาณนี้นะครับฟีเจอร์เยอะเนี่ยมันดีหรือเปล่าก็ไม่เสมอไปนะครับสำหรับบางคนมันก็อาจจะดีมากแต่สำหรับบางคนมันก็อาจจะเยอะมากเกินไปแล้วมันก็ทำให้เขางงนะฮะและบางทีใครบางคนก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฟีเจอร์เยอะขนาดนั้นด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละทีมมันก็เลือกใช้ฟีเจอร์ไม่เหมือนกันนะทีมบางทีมชอบใช้ดูฟีเจอร์แบบนี้บางทีมชอบดูแบบ Calendar บางทีมชอบดูแบบบอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน whatever ไปหมดพอทีเนี้ยพอจะมาหางานหรือว่าเชื่อมต่องานกันทีนึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากครับ มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าปัญหาแรกที่สุดอะที่ผมได้คุยกับผู้ฟังไว้ก็คือทีมของเราเองนะฮะต้องมาเปิดใจคุยกันว่าเราจะใช้ในรูปแบบไหน status แบบไหนนะฮะที่จะทำให้เราเข้าใจว่างานนี้มันกำลังอยู่ใน process นี้อยู่ แบบนั้นเลยครับ เปิดใจคุยกันให้เคลียร์ครับตั้งแต่ต้นเนาะปัญหาที่สามก็คือ กลัวถูกตัดสินจากข้อมูลนั่นเองครับ อันนี้จริงๆแล้วผมบอกว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงสักเท่าไหร่นะ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ผมควรเอามาพูดในคลิปนี้ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ก็คือเรื่องของ time tracking นะฮะ task asset หรือแม้กระทั่ง status update อะไรพวกนี้ มันฟังดูดีใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่างานตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำ ใครเป็นคนทำอยู่ในขั้นตอนไหนใช่ไหมฮะ คือแต่ว่ามุมพนักงานหรือว่ามุมของคนทำจริงๆอ่ะ มันรู้สึกอึดอัดครับเอาจริงๆนะมันเหมือนมีคนมานั่งจ้องจอดูตลอดเวลานะว่าเออถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วหรืออะไรพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งแบบว่าเออใช้เวลาทำเท่านี้เองเหรอเดี๋ยวผมเพิ่มงานให้คุณดีไหมอะไรเงี้ยแบบมันรู้สึกอึดอัดผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงไม่ชอบหรอกฮะจะต้องมีอะไรบางอย่างมามอนิเตอร์เราจนเกินไปนั่นเองนะฮะสุดท้ายแล้วครับคุยให้เคลียร์นะผลลัพธ์ก็คือไม่กล้าอัปเดตสถานะจริงครับเพราะว่ากลัวว่าทำช้านะฮะหรือว่ากลัวว่าทำเร็วนั่นเองนะสองนะฮะก็คือ track เวลาปลอมๆครับอืมกลัวดูไม่ดีฮะต้อง track เวลาแบบอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือสามครับไม่ใช้แม่งเลยฮะ <laughs> นั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับความจริงใช่ไหมฮะเอาแบบพอดีพองามก็พอนะฮะปัญหาข้อที่สามเนี่ยมันก็ย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งครับจับเข่าคุยกันจริงๆฮะคุยกันให้เคลียร์นะฮะว่าให้มันมีพื้นที่กับสเปซของตัวเองบ้างเนาะคุณเองก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานไม่ใช่ว่าจะต้องมาระแวงว่าอันนี้มันถึงยังไงต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะไรบ้างแล้วเนี่ยหลายๆคลิปที่ผมพูดไปในคลิปที่ผมสอนใช้ ClickUp นะผมจะพูดอยู่เสมอเลยนะว่า time tracking อ่ะไม่ค่อยได้ใช้หรอกแทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำเพราะว่าเราเองอ่ะไม่ได้มีพื้นที่ให้กับสเปซส่วนตัวของเราเองนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องการความส่วนตัวเหมือนกันนะเนาะอ่ะเราไปดูปัญหาต่อไปดีกว่าเนาะปัญหาที่สี่นะครับเครื่องมือหลายตัวก็เท่ากับมีปัญหาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะถ้าสมมติเรามีโปรแกรมหลายตัวที่ต้องใช้ตลอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะใช่ไหมฮะมันเหมือนเป็นปัญหาอย่างหนึ่งด้วยซ้ำนะเอาจริงๆนะสมมติคุณใช้ Notion อยู่แล้วอ่ะอยู่ดีๆคุณก็ต้องมาเปลี่ยนใช้โปรแกรมนี้ด้วยใช่ไหมครับเพิ่ม ClickUp เข้ามาอีกใช่ไหมฮะสมมติเป็นโปรแกรมแชทเนี่ยถ้าไม่ใช่ ไลน์ ก็อาจจะเป็น Lark Lark นี่อันนี้ผมก็ใช้นะผมว่ามันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นส่วนตัวในรูปแบบการทำงานที่ดีเหมือนกันนะอ่ะสมมติเพิ่ม Lark มาหนึ่งอันใช่ไหมครับ Google Drive เนี่ยก็ส่วนหนึ่งหรืออาจจะไม่นับก็ได้ใช่ไหมฮะ Google Doc ส่วนหนึ่ง Google Sheet อันนึงหรือโปรแกรมอื่นๆ whatever ที่มันจะต้องลากยาวมาอีกอะสุดท้ายนะฮะเยอะไปก็ไม่ใช่ว่าดีฮะบางทีมันอาจจะง่ายกว่าถ้าสมมติคุณใช้แค่ Lark สมมติ Lark Lark หรือ ไลน์ เนี่ยเอาไว้คุยเป็นแชทอย่างเดียวใช่ไหมฮะ แล้วก็ Notion หรือ ClickUp เนี่ยก็เอาไว้บริหารจัดการงานอย่างเดียวเลย เนี่ยมันจะได้มีโปรแกรมน้อยที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ใช้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า โปรแกรมนะ ถ้าไม่นับ เอ ไอ นะ แค่นั้นมันก็เยอะมากพอสำหรับคนคนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ แอปในโทรศัพท์อันนึงนี่มี ถ้าสมมติเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยก็คงมีไม่ต่ำกว่า สิบ นะ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ เหมือนเดิมเลยครับ ย้อนกลับไปที่ปัญหาแรกครับ ไปจับเข่าคุยกันจริงๆฮะว่าเราจะใช้โปรแกรมไหนเป็นตัวกลางในการใช้ทำงาน ส่วนไหนเอาไว้ใช้คุย สมมติ Notion มันคุยในแชทยังไม่ค่อยได้ดีอะไรเงี้ย หรือไม่มีเนี่ย เออ ก็อาจจะใช้โปรแกรม Lark ได้ไหม ใช่ไหม ไลน์ ก็อาจจะเป็นส่วนตัวเกินไปหน่อย ก็ลองคุยกันดูครับว่าแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับเราทีมของคุณนะฮะ recap part ที่หนึ่งทั้งหมดนะครับ ก็คือทีมไม่ได้ใช้ครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่ที่สุด ปัญหาที่สองก็คือฟีเจอร์มากเกินไปนะครับ ปัญหาที่สามก็คือกลัวถูกตัดสินจากข้อมูลนะฮะ ปัญหาที่สี่ก็คือมีโปรแกรมให้ใช้มากเกินไปนั่นเองนะฮะ อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือแล้ว แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราควรเลือกใช้เครื่องมืออะไรที่จะเหมาะสมกับหน้างานของเราทีมของเรามากกว่ากันนั่นเองนะครับ ส่วนใน part ที่หนึ่งเนี่ยผมว่า solution ที่มันแก้ง่ายที่สุดนะฮะก็คือไปคุยกันให้เคลียร์ครับ เลือกเครื่องมือมาให้มันน้อยที่สุดในการทำงานนะฮะแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดประมาณนี้ครับ part ที่สองนะครับคำถามที่ผมต้องถามนะฮะก่อนเลือกเครื่องมือนั่นเองนะฮะคำถามที่หนึ่งครับ ปัญหาของเราคืออะไรกันแน่คุณอาจจะต้องตอบให้ชัดๆว่าทีมของคุณเนี่ยมีปัญหาอะไร อย่างเช่นงานหลุดเนี่ยคุณอาจจะต้องการโปรแกรมที่มัน tracking กันได้มันมีไหมปัญหาที่สองก็คือไม่รู้ว่าใครทำอะไรอยู่นะใช่ไหมครับมันมีโปรแกรมไหนไหมที่สามารถเอ่อ tracking ได้ด้วย แล้วก็มี status ให้ดูได้ด้วยใช่ไหมฮะปัญหาที่สามนี่ก็คือไม่เห็นภาพรวมครับ มีโปรแกรมอะไรหรือว่ามี template ไหนไหมที่มันสามารถมี dashboard ขึ้นมาแบบ real time เลยเวลาเรามีการอัปเดตงานเรามีการอัปเดตโปรเจกต์อะไรพวกนี้อืม Notion ไหม ClickUp หรือเปล่า ปัญหาต่อไปนะปัญหาที่สี่นะฮะก็คือข้อมูลกระจัดกระจายครับ คุณอาจจะต้องการแบบว่าจุดศูนย์กลางในการรวมข้อมูลไหม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเอ่อ ClickUp Notion Asana อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ หรือ Google Doc ใช่ไหมครับ ก็ whatever ครับว่ากันไปเนาะ และอย่างที่ห้านะครับก็คือเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เราต้องการอะไรดีอะอืม Lark ไหม เอาไว้แชทกลุ่มคุยกันสักหน่อยไหม หรือว่าโปรแกรมไหนที่เอ่อนอกจาก ไลน์ เนี่ยมันมีโปรแกรมอื่นอีกไหมอะไรพวกนี้ ลองคุยกันดูครับว่าเออไอปัญหาที่เราเจอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลองแตกออกมาดูว่ามันมีโปรแกรมไหนบ้างที่มันสามารถใช้ได้จบภายในไม่เกินสองโปรแกรม สุดท้ายแล้วคำตอบนะครับไม่ได้อยู่ที่เราจะต้องรีบเปลี่ยนเครื่องมือนะครับไปใช้โปรแกรมนู่นนี่นั่นทันทีนะแต่ต้องเปลี่ยน process ให้มันได้ก่อนนั่นเองครับก็เหมือนกับตอนที่ผมเล่าไปตอนแรกนั่นแหละปัญหายิบย่อยมันมีอะไรบ้างแล้วขมวดรวมกันเป็นโปรแกรมครับให้มันน้อยที่สุดนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ เราไปคำถามที่ สอง ดีกว่าเนาะคำถามที่สองนี่ก็คือทีมเราเป็นแบบไหนนั่นเองครับ อืม นี่สำคัญมากๆเลยนะผมบอกเลยนะ สมมติคุณเป็น solopreneur หรือว่าฟรีแลนซ์หรืออะไรพวกนี้ จริงๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้ ClickUp ก็ได้นะ อืม ถ้าสมมติรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเนี่ย ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณชอบจดเฉยๆ ชอบ track หน้างานเฉยๆเนี่ย Notion ก็อาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่า ใช่ไหมฮะ แถมในโทรศัพท์เนี่ยมันก็จดง่ายกว่าด้วย ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณชอบดูแบบปฏิทิน แล้วก็ดูว่าเออไม่ต้องมีนัดหมายหรืออะไรพวกเนี้ย คุณก็อาจจะไปใช้โปรแกรมที่มันเกี่ยวกับ Google Calendar ก็ได้ มันได้หมดครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ ClickUp หรือ Notion หรืออะไรพวกนี้เลย ใช้เพียงแค่สิ่งที่มันจำเป็นกับหน้างานของคุณก็พอ อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมบอกแบบเคลียร์ให้หมดเลยนะ ใช้เพียงแค่สิ่งที่คุณต้องใช้ก็พอแล้วครับ อืม แต่ในเรื่องความยืดหยุ่นอ่ะ คุณอาจจะต้องหัดใช้ Notion หรือ ClickUp แบบเป็นจุดศูนย์กลางเวลาคุณมี template หรือว่าคุณมีคนมาจอยกับคุณแล้วเนี่ย เริ่มในในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนโปรแกรมนะฮะ มันจะได้เริ่มใช้ได้เลยใช่ไหมฮะ อาจจะมี Lark เอาไว้แชทคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าทีมคุณประมาณสัก สาม ถึงไม่เกิน สิบ คนเนี่ย ก็ใช้ Notion ก็ได้ครับ ใช้ Asana ก็ได้ ใช้ ClickUp ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะฮะ ที่ผมบอกว่า ClickUp มันเป็นส่วนสุดท้ายเนี่ย เพราะว่ามันต้องมามีระบบการคิดระบบการวาง workflow อะไรพวกนี้ว่าต้องใช้อันนี้ก่อนนะ ต้องอันนี้ก่อนนะ เพื่อให้มันเป็นระเบียบอะไรเงี้ย ส่วน Notion เนี่ยคือมันสร้างเป็นตารางสร้างเป็นอะไรแล้วก็จดลงไปได้เลยใช่ไหมครับ นั่นแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่า ClickUp เนี่ยเอาเป็นตัวเลือกสุดท้ายของคุณก็ได้ฮะ และถ้าสมมุติคุณใช้ ClickUp ได้นะฮะ มันจะต่อยอดอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ก็แล้วแต่ครับเลือกได้เลยนะฮะ และทีนี้ครับต่อไปก็คือทีมขนาดกลางครับ สิบ คนถึง ห้าสิบ คนเนี่ย แล้วก็บวกกับมีหลายโปรเจกต์ด้วย หลังจากนี้นะครับ ClickUp เขาถึงจะได้แบบพังงาดขึ้นมานะฮะ แต่ <laughs> ClickUp เนี่ยคือเขาจะเก่งในเรื่องหลังจากมี สิบ คนขึ้นไปพอสมควรเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น Automation นะครับ แล้วก็มีการ tracking ว่างานนี้ต้องเสร็จก่อน งานนี้ต้องอะไรยังไงก่อนใช่ไหมครับ มี Resource Management ว่าใครว่างไหม หรือว่ามีการแบ่งทีมแบ่งฝ่ายให้มาเชื่อมต่องานกันได้อะไรพวกนี้ในเรื่อง time tracking ผมว่าไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นในเรื่องของเฮ้ยไอโปรไอเวลาเนี้ยมันต้องแบบมีกำหนดเวลานะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ทันอะไรพวกนี้ ก็จะเริ่มได้ใช้มากขึ้นนั่นเองครับ นี่นะฮะ มันเลยกลับกลายเป็นว่าพอเป็นทีมขนาดกลางที่มีจำนวนคนที่ร่วมร่วมใช้ด้วยกันเนี่ย สิบถึงห้าสิบ คนเนี่ย บวกกับโปรเจกต์ที่ต้องมามีทั้งแคมเปญอะไรพวกนี้เอ่อ ClickUp มาเลยกลายเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีความเป็น layer ของประเภทนั้นๆอยู่เวลาขนาดทีม ขนาดโปรเจกต์หรืออะไรพวกนี้มันอาจจะต้องเลือกใช้โปรแกรมให้มันถูกนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปครับทีมขนาดใหญ่นั่นเองฮะ ทีมขนาดใหญ่แบบ ห้าสิบ คนขึ้นไปเนาะก็คืออย่าง Enterprise หรืออะไรพวกนี้ขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้นะครับ ClickUp ก็เลยกลายเป็นเบอร์ต้นเหมือนเดิมครับใช้ได้ทุกค่ายเลยก็ว่าได้นั่นเองนะฮะ คือมันมีพวก Advanced Report หรือว่า Security ที่มัน มีความปลอดภัยสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็ role ต่างๆในเฉพาะบุคคลเนี่ยแบ่งกันได้ว่าเออคนนี้ทำได้เข้าถึงเท่านี้นะ ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ได้นู่นนี่นั่นอ่ะ คือหลายอย่างมากครับ มันเลยกลายเป็นว่า พอมันเป็น อาจจะเป็น เอส เอ็ม อี อาจจะเป็นองค์กรที่เริ่มมี ห้าสิบ คนขึ้นไปแล้วเนี่ย โปรแกรมบริหารจัดการงานที่มันเป็นกระดูกสันหลังเนี่ย ClickUp นะเขาก็เลยเป็นเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่เหมือนกันนะกับ creator หรือคนที่ทำงานคนเดียวหรือว่าทีมจำนวนไม่เยอะเนี่ย Notion อ่ะมันก็เลยดังครับ มันเพียงพอสำหรับ creator หรือคนที่ใช้ส่วนนี้นะ เห็นไหมฮะ มันมีความแตกต่างคนละสายกันอย่างชัดเจนเลยที่ผมบอกว่าที่ผมพยายามพูดตลอดว่าเออ ClickUp เนี่ยมันอยู่คนละสายกับ Notion นะฮะ ClickUp เนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่ในแค่ระดับหนึ่งเวลาคุณมีทีมน้อยใช่ไหมครับ มันก็อาจจะเหมาะสมกว่าถ้าคุณไปใช้ Notion ประมาณนี้ครับ อ่ะผมว่าคลิปนี้นะผมคุณน่าจะเริ่มรู้คำตอบแล้วว่าเออจริงๆแล้ว คุณจะต้องยังไงต่อเนาะคำถามที่สามนะครับทีมพร้อมเปลี่ยนหรือยังฮะอันนี้คือส่วนสำคัญนะครับก็คือเปลี่ยนเครื่องมือเนี่ยเท่ากับเปลี่ยนวิธีทำงานของทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะฮะ คือมันจะต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะฮะต้องทิ้ง habit เก่าๆการกดคลิกเมาส์แบบเดิมๆอะไรเงี้ยที่เราเคยลากไปลากมาแล้วก็มากดคลิกเนี่ย คือมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับกว่าจะปรับตัวได้นะฮะ จริงๆแล้วก็แล้วแต่ทีมเนาะถ้าสมมติคุณมีทีมเยอะแล้วคุณสามารถเรียนรู้ได้เร็วเนี่ยเดือนหนึ่งมันก็แทบจะสามารถคล่องแล้วนั่นเองนะครับ คุ้มไหมนะฮะอันนี้มันก็ผมไม่สามารถรับรู้ได้นะฮะ ถ้าทีมไม่พร้อมนะครับก็ไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะฮะแก้ที่ process ก่อนว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไรแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมที่มันน้อยชิ้นที่สุดนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับอาจจะต้องเริ่มมาตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ย ในปีใหม่เนี่ยหรือว่าในช่วงต้นปีแบบเนี้ย เออมันมีโปรแกรมไหนบ้างที่รู้สึกว่ามันเริ่มเยอะเกินไปแล้วแล้วมันก็ใช้แทบไม่แตกต่างกันเลยอะ ลองยุบมาสักให้มันเหลือน้อยที่สุดได้ไหม อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ recap part ที่สองให้ฟังนะฮะคำถามที่หนึ่งก็คือปัญหาของเราคืออะไรกันแน่นั่นเองนะฮะคำถามที่สองครับทีมเราเป็นทีมแบบไหนนั่นเองฮะเป็น solo entrepreneur ไหม เป็นฟรีแลนซ์ไหมหรือว่าอยู่ในขนาด สองถึงสาม คน สามถึงสิบ คนหรืออะไรก็ว่าไปครับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนาะดูหน้างานของเราด้วยนะครับคำถามที่สามครับทีมพร้อมเปลี่ยนหรือยังฮะถ้าสมมติจะเปลี่ยนตอนนี้จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการปรับตัวนู่นนี่นั่น พอมากพอไหมหรือสุดท้ายแล้วก็คือเราก็จะวนกลับไปที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิมครับ กลับไปแก้ที่ process ก่อนเอาปัญหาแต่ละอย่างมารวมกันแล้วมาประชุมคุยกันว่าเออ โปรแกรมนี้จะพอลดได้ไหมเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมนี้ดีไหม ประมาณนี้นะครับ โอ้โหผมเชื่อว่าคลิปนี้นะฮะถ้าใครได้ดูก็ถือว่าประหยัดเวลาคุณไป ได้เยอะเลยนะเอาจริงนะ โอเคนะครับทีนี้ ผมจะมาบอกทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับ ClickUp ว่าทำไมมันไม่เหมาะสมกับคุณนะฮะ หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าสมมติคุณเป็นคนทำงานคนเดียวหรือทีมเล็กมากเนี่ยน้อยกว่าห้าคนเนี่ย มันจะไม่เหมาะกับคุณเลยนะครับเพราะว่าฟีเจอร์มันอาจจะเยอะเกินไปนะฮะใช้ Notion อาจจะดีกว่าครับเหมือนหัวข้อ part ก่อนๆเลยใช่ไหมครับ สองนะครับถ้าต้องการความเรียบง่ายครับเริ่มใช้ได้ทันทีนะฮะ เอ่อใช้ Notion ดีกว่าครับ <laughs> หรือไม่ก็ Google Sheet เลยก็ได้ฮะ นะฮะ ClickUp แหละมันต้องใช้เวลา set up ระดับหนึ่งนะ อืมสามนะครับ ก็คือถ้าสมมติทีมคุณไม่ชอบระบบอะไรที่มันค่อนข้างฟีเจอร์เยอะมากขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ชอบที่เราจะต้องมา tracking เวลาแต่ละงานแต่ละงานอะไรเงี้ยผมว่า Notion อาจจะดีกว่าครับ ClickUp มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะเนาะแต่ถ้าสมมติคุณใช้ ClickUp อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็คุยกันจริงๆว่าเออไม่ใช้ฟังก์ชันนี้นะ ก็ก็โอเคนะครับ มันจะได้มีอิสระนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่เกิดความขัดแย้งนะฮะสี่นะฮะก็คือถ้าต้องการแค่จดโน้ต to do list หรือหัวข้ออะไรเฉยๆเนี่ย ไปใช้ Notion นะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับ จริงๆ ผมเองก็ไม่ได้มาอวยอะไรแบบ ClickUp Notion อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ จริงๆอะผมแค่อยากมาให้คุณรับรู้ว่า เออ คุณจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตหรือหน้างานของคุณซะด้วยซ้ำนะฮะ ทีนี้นะครับผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้คุณฟังแล้วกันเนาะ ก็คือช่วงแรกๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ClickUp หรอกนะ ผมใช้ Notion นะครับ แล้วสักพักหนึ่งนะครับ คนที่สอนผมใช้ Notion นะครับเขาก็ไม่ได้มาสอนผมต่อ มันก็เลยมีช่วงที่มันค่อนข้างขาดตอนเนาะ และมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสบริหารจัดการงานใน องค์กร The Library เลยนะครับ หรือช่อง The Library Podcast นะฮะ ในตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่มีโปรแกรมที่จะต้องมาใช้ดูให้มันง่ายๆเลยว่ะ เห็นคลิปหลายๆคนหรือใครหลายๆคนใช้โปรแกรมบริหารจัดการงานเนี่ยเขาใช้โปรแกรมอะไรนะ ผมก็เลยลองไป search ดูครับ มันก็มี Notion ขึ้นมานะ ผมรู้สึกว่าเออ ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วผมก็ลองไปดูโปรแกรมอื่นซิว่ามันมีโปรแกรมอะไรบ้าง ผมก็เข้าไปดู Asana Monday ผมก็เลยได้เลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนั้นก็คือ ClickUp นั่นแหละ และทีนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมได้ลอง ใช้มาสักพักระยะเวลาใหญ่ๆเลย แบบแผนฟรีเลยด้วยซ้ำนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าเออมันว้าวดี แล้วก็มันสามารถเห็นอะไรได้ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเป็นจุดที่ผมได้ใช้ ClickUp มาตั้งแต่ตอนนั้น จนมาถึงตอนนี้นะฮะ <laughs> ผมใช้มันเยอะมากๆ จนกลับกันว่าผมได้รับ Verify จากทาง ClickUp นะครับ เป็น Power User นั่นเองนะครับ ผมเลยได้รับรู้ว่าจริงๆ แล้วอ่ะโปรแกรมแต่ละโปรแกรมมันมีเสน่ห์ มันมีเอกลักษณ์ของมันนะ ไม่ใช่โปรแกรมนั้นไม่ดี โปรแกรมนี้ไม่ดีนะฮะ Notion ก็ดี มันใช้ง่ายมากๆ ผมชอบด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ง่ายนี่แหละใช่ไหมครับ แล้วก็ใครหลายๆคนก็ใช้ด้วย ส่วน ClickUp เนี่ยก็เอาเป็นหนึ่งในโปรแกรมบริหารจัดการงานที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดี และผมอยากเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้เนาะ เพื่อใครที่กำลังมีปัญหาในในการบริหารจัดการงานที่มันแบบสิบคนขึ้นไปหรือห้าคนขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยและอยากใช้โปรแกรมนี้ในการเป็นแกนกลางสำหรับธุรกิจหรือทีมของคุณเนี่ย คุณจะได้มีใครสักคนนะครับเป็นเพื่อนร่วมทางในการมาสอนหรือมาแชร์ให้กับคุณได้ฟังแบบนี้นะครับ ทุกอย่างมันสมเหตุสมผลครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณแล้วแหละนะฮะ ท้ายสุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณฟังทั้งหมดเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ข้อความหลักที่อยากจะฝากไปกับทุกๆคนเลยนะก็คือหนึ่งนะครับไม่มีเครื่องมือไหนดีที่สุดหรอกครับ มีแต่เครื่องมือที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดนั่นเองนะฮะ สองเครื่องมือไม่ได้แก้ปัญหาให้คุณได้เสมอไปนะฮะแต่ process ต่างหากนะครับที่จะสามารถแก้ปัญหาให้คุณได้นะฮะ สามนะฮะ ถ้าทีมไม่ใช้ครับ เครื่องมือดีแค่ไหนก็ไม่มีค่าครับ ไร้ค่าอยู่ดีนั่นเองนะฮะ สี่นะฮะ เริ่มจากง่ายๆก่อนนะฮะ ค่อยเพิ่มความซับซ้อนไปทีหลังก็ได้ครับ อืม เริ่มจาก Notion ก่อน เริ่มจากอะไรก็ได้ที่มันใช้งานง่ายก่อน แล้วค่อยเพิ่ม process ไปทีละอย่างเนาะ ถ้าเป็นตุ้มเดียวเหมือนผมเลยก็จะงงนะฮะ ตอนแรกนะฮะ อันนี้จากประสบการณ์แบบจริงๆเลยนะฮะ แล้วท้ายที่สุดนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อยากให้คุณกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ของผมนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปของคุณด้วยเช่นกันนะฮะ และผมดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ผมได้มาแชร์คลิปดีๆ หรือว่าข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับ ให้กับทุกๆคนได้รับรู้นะ เพราะว่าผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็กำลังมีคำถาม แล้วก็ต้องการคำตอบกับอะไรหลายๆอย่างครับ เรื่องแบบนี้อยู่นะฮะ จริงๆแล้วโปรแกรมไหนมันเหมาะกับคุณ ตอนนี้คุณได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูแลสุขภาพให้ดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ